ขอกราบคารวะพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูง ขอกราบหมู่สำนักครับ เจริญธรรมญาติโยม ผู้ต้องเจ็บต้องแก่ <laughs> ต้องตายทุกคน ไม่หนีไม่พ้นเนาะ <coughs> อาตมาก็ได้ออกไป <coughs> เยี่ยมเครือแห่ 3-4 คืนเนาะ ทีแรกอยู่ไม่ครบ <laughs> ไปก็ไปเห็น <coughs> ญาติโยม และคนแก่คนป่วยคนเจ็บคนนี่แหละ คนไข้ <coughs> คนก็ไม่สบายนะ มันก็หนีไม่พ้นจากคนว่าพวกนี้เนาะหนีไม่พ้นเนาะ ไปอยู่ที่นนฝนตกตลอดคืนในกลางคืนอยู่ขอนแก่นนะตกแต่ตกไม่แรงนะตกแต่ ชื้น แต่พอวันหลังมาไม่มีฝน <laughs> รีบไปก็ไป <coughs> เยี่ยมไป เข้าอบรม <coughs> ค่ายเล็กแพทย์วิธรรมที่ขอนแก่นลงศรีนะ ไปก็เขานั่นไปวันหนึ่งแล้วเขา ผ่านไปวันนั้นแล้วเราไปที่หลังวันแรกไม่ได้พบ ทุกทีจะไปแต่เขาพอทำวัดนะพอดี วันไปนะเขา เลยนิมนต์ให้ไปพบ ผู้ <coughs> มา เข้าค่ายนะ ประมาณจากเวลาบ่ายสามแค่ มันคิดว่าจะไปแค่ครึ่งชั่วโมงนะไปมา คุยไปคุยมา ถามนั่นถามนี่ไปมารอมันโอ้เกือบ4 โมงเกือบ5 โมง <laughs> ยาวนะ ก็มีคนมาเข้า ค่ายเขาก็ประมาณ คนใหม่ว่า7 คนหนึ่งนะแต่คนเก่าที่ไปไปมาไปมารวมใน20 กว่าคน รวมพี่เลี้ยงก็ไปอีกมันก็30 กว่าเนาะ30เกือบ40 คุยเห็นโยมคนหนึ่ง <laughs> มาคุย ถามมาจากไหนจากในเมืองนี่แหละอายุ70 กว่า ว่าทำไมเป็นไรมาเนี่ยป่วยมันเป็น โรคท้องเป็นมะเร็งเป็นอะไรมามัน ว่าอยู่บ้านอยู่ในเมืองนะ <coughs> ถาม <coughs> เดี๋ยววันที่เท่านั้นจะไป ผ่าตัดไปแล้วคนนี้ผมจะบวชนะจะบวชตลอดชีวิตเลย <laughs> อ๋อมาคิดอยากบวชตอน จะไปผ่าตัดนี่เนาะ คนที่เขาเจ็บเขาป่วยเขาก็หาวิธีที่จะ รักษามันดีขึ้นนะเนาะ ไม่ว่าเราแล้วมันทรมานใช่ไหมการเจ็บป่วยนะ ถ้าอยู่ไม่เป็นอะไรมันก็ค่อยชั่วนะเนาะโยมว่าไหม แต่อยู่แล้วเจ็บนั่นนะเป็นนี่มันโอ้ยมันทรมานนะ แต่อย่างพวกทหารพวกอะไรนะเขา <laughs> มันยังว่านะมัน เขาก็ไม่อยากตายคนหรอกว่าแต่มันเดินปีบากเจอต้อง ต่อสู้กันเนี่ยเนาะ โอ้ยตายไม่ใช่น้อย เราเห็นแล้วก็สลดมัน ยิ่ง พวกที่ไม่รู้อีโหน่เนี่ยนะไปซื้อของเซเว่นที่กันทะลักเนาะ ตูมลงมาดีแล้วไปตั้ง 7-8 ศพเนาะ 7-8 คนเนาะ แต่เขาไม่รู้ตัวแล้วเขาไปแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว แต่รู้แต่คนอยู่นี่แหละ <laughs> คนที่บาดเจ็บหรือคนที่ยังไม่ตายแล้วนี่เรารู้นะ คนตายไปแล้วก็ มันก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะเหมือนกับนอนหลับไปนะมั้งหายไปเลยนะทุกท่านนะ จริงความตายจริงไม่น่ากลัวแล้วแต่มาเคยเป็นความดันต่ำมันไม่รู้สึกตัวนะมันความรู้สึกมันหายไปเลยนะ แล้วมันไม่อยากกลับมานะมันสงบมันนิ่งมันยังไง เขาจับแขนกระตุกขึ้นยังไง เลยเราลืนตามาเห็นนะ แต่รู้แล้วถ้ามันไปยังไงแล้วมันก็ เห็น เขาว่าทำเป็นความดันต่ำอะไรเขาก็ไม่อยากกลับมาหรอก มันสบาย <laughs> มันไม่ได้เอาอะไรเนี่ย มันก็คนนอนหลับเลยนะ แต่ยังไม่เป็นอะไรนะมันกลัวตายนะคนนะคนกลัวตายกันนะ ต้องหารักษาตรงนั้นตรงนี้บางคนก็ ไม่เป็นโรคอะไรเห็นเขาไปตรวจไปแล้วเราเป็นหรือเปล่าเนี่ยไปตรวจแล้วเขาไปมาข้างบนไป <laughs> เขาทวงกันนั้นอันนี้ ไม่ไปมาดีไม่ดีจะได้โรคเพิ่มนะ ยิ่งพวกเป็นโรคจิตเนี่ยว่าตรวจก็ไม่มีโรคอะไรหรอกแต่ก็ป่วย เขาก็ให้ยาเหมือนกันแหละให้ยาแต่เป็นยาปลอมยาไม่มีอะไร <laughs> ทำไมให้ไม่ได้นะเพราะมันไม่กินไม่ได้นะพวกโรคจิตนี่นะ เนี่ยมันเป็นยังไงมัน ที่ดีไง คิดอย่างนี้ก็ ไม่ต้องไปหาโรคก็ได้ไม่ต้องไปหาตรวจก็ได้มั้งเห็นในเหมือนกันนั่นว่าโอ้ยเขาไปตรวจกันนะเขานั่นไปตรวจเห็นยังมันมีอยู่แล้วโรคประจำตัวมีทุกคนเนาะ มีทั้งมะเร็งเบาหวานมีทั้งอะไรแล้วมีหมดนั่นแหละความดันอะไรมีหมดนั่นแหละ ไปตรวจมันก็เจอมันก็ใจมันก็ไม่ดีนะใจมันก็ทุน ก็หาวิธีรักษาวิธีแก้ป้องกันถ้าเรารู้ดีนะสำคัญมันไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยนะมันมั่ว แต่รวมแล้วถ้าไม่กลัวตายมันก็ดีอย่างหนึ่งถ้ากลัวตายกลัวต้องรีบรักษามันจะป้องกันได้เร็วนะ ป้องกันได้ดีขนาดไหนมันก็ต้องตายอย่างเก่า โยมว่าไหม สุดท้ายก็หนีไม่พ้นนะไม่ได้จะกลัวทำไมนะทีละ พูดไปพูดมาตัวเอง <coughs> ก็ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกันนะเนาะ เพราะเราก็ต้อง เจ็บต้องแก่ต้องตาย แต่มาก็ <coughs> เขาก็ว่าป่วยป่วยเหมือนกันนะ แต่มันก็ไปไหนไปได้นะก็ทำอะไรมันก็ยังมีแรงมีอะไรได้นะแต่ ได้ไปตรวจหมอตรวจเลือดเนี่ยตรวจเลือด ไปพอมันตรงมันนะครับ ให้พี่สาวตรงมันตรวจดู ก็ไม่เป็นโรคไตนะก็ปกติไม่ค่าไตกันแล้วก็ปกติท่านไม่ได้เป็นโรคไตมั้งนะ แต่เป็นก็คือโรคขาดวิตามิน <laughs> ขาด B12 ขาดวิตามินดี ไม่ค่อยออกกำลังกายเท่าไหร่มันก็ใช่หมดนะมันไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วนะ วิตามิน B12 เนี่ยก็มันขาดชัดเจนนะคือตอนไปฉีด B12 มันไม่มีกลิ่นออกจมูกนะแม้ช่วง ฉีดล่าสุดอยู่ที่ปฐมอโศก ทุกทีฉีด B12 เข้ากล้ามเนี่ยมันจะ กลิ่น มันจะตึ๊บออกมาจากกลิ่นยามันจะออกตึ๊บทางจมูกทางเนี่ยมั้ย อันนี้ไม่มี เฉยแสดงว่าขาดเยอะนะ ว่าขาด B12 นี่ก็หมดแรงกันนะไม่มีแรงมีอะไร เดินไปไหนอะไรก็เมื่อยอ่อน พอฉีดปั๊บแล้วก็พอรู้ว่าขาดเนี่ยก็ฉีดแล้วมันก็มีกำลังอะไรขึ้นมาอันนี้หลวงพ่อชัดแจ้งหน่อยฟัง เป็นอยู่นานนะว่าไปตรวจ ว่าขาด B12 นะ พอฉีดเข้าไปมันก็อาการดีขึ้น มากับหมอสองหมอเขาก็ว่าเป็นโรคไตก็ทำตามเขามา ไปหมอตรวจเลือดตรวจอะไรมันไปอีกแบบหนึ่ง <coughs> จริงๆยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างเก่าไม่เป็นโรคนั่นก็เป็นโรคนี้อย่างเก่านะกินแล้วสรุปแล้วก็ สู้ดีไม่ต้องไปรู้ก็ดีเหมือนกันนะเนาะ <laughs> ป้องกันก็คือออกกำลังกายและให้เลือดลมมันเดินหมุนเวียนได้ดีๆกินอาหารอย่าไปกินของแสลงมากกินอาหารรสจัดมาก คงอยู่อย่างนี้ละมั้งชีวิตเนี่ยมันกว่าจะ <coughs> ใช้งานไม่ได้ก็ยังคงปรับแบบนี้เอาแล้วมั้งเนาะจะไป ยาไหนยาไหนมันก็แค่พอทุเลาเท่านั้นแหละถ้ากินมันก็ไม่หายขาดทุกอย่างหรอก คนก็ว่าโอ้ดีแล้วอะไรแล้วมันไปมาเดี๋ยวก็เป็นอย่างเก่าอีก เพราะมันเวลามันผ่านไปแล้วร่างกายมันก็ไม่นิ่งมันก็ไม่มันไม่อยู่นิ่งสักอย่างมันก็เคลื่อนไหวมันก็ เคลื่อนไหวมันเคลื่อนทั้ง <laughs> ภายในเรามันจะไปรู้อะไรแล้วมันก็ อ่านออกมามันทีมันหมดสภาพเพราะ เราไป สะสมพื้นเพเดิมมันมาอย่างไงแล้วก็แต่ที่แน่ๆคือสุขภาพไม่ดีแล้วก็แสดงว่าเรา ภูมิเก่าของเรามันก็ยังไม่ดีเท่าไหร่มั้งมันไม่ได้ มีตัวภูมิคุ้มกันมาก แต่อย่างคนที่เขามีอายุมากๆเขาก็ไม่เป็นไรนะเขาทั้งกินเหล้าสูบยาทั้งอะไรแต่ก็อายุกันหลายต้องเป็น70 80มันก็ตายก็มีอย่างเงี้ย ไอ้คนที่กลัวกังวลนั่นอันนี้ยังไม่ถึงเลยแต่ก็เป็นนั่นเป็นเนี่ย ป่วยมันลองงแงงไปนะเนี่ย มันก็มีมันก็แปลกนะโลกมันก็ สรุปแล้วมันจะไปเชื่อในดีพวกเราเชื่อ <laughs> เชื่อตัวเองได้เชื่อตรรกะเชื่อทฤษฎีเขาว่าเนาะ ทฤษฎีหมอเขาไปทำวิจัยทำอะไรเขาก็ต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นตามเขา แต่ธรรมชาติของคนบางทีมันก็ ทำได้ก็ถูกอย่างบางคนทำไม่ถูกก็มีนะ มันก็ต้องเอาเป็นหมอตัวเองนะมั้งเนาะฝึกเป็นหมอตัวเองนะดูอาการกินอะไรปกติเป็นอะไรก็ตรวจดูตัวเองนะ แต่ไปฟังเขาพูดอะไรอะไร อะไรมันดีไม่ดีเราก็อินไปตามเขาอีกนะ แล้วก็ดิ่งถ้ามันถูกใจเราไปใหญ่เลยก็ดิ่งดิ่งไปเขาอีกแล้ว นะ เนี่ยมันก็ ดูแล้วการพูดจูงใจการพูด คนน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็ต่างกันนะบางคนพูดก็น่าเชื่อถือบางคนพูดก็ไม่น่าเชื่อถือนะ ไม่น่าฟังอะไรบางคน นะ แต่เราก็ต้องยอมรับเรามีกิเลสอยู่เราจะไปฟังถ้ามีการชอบว่ามันนั่นอะไรก็ดิ่งไปเขามันก็ ไม่แน่แล้วบางทีจะใช่หรือไม่ใช่บางทีไม่ใช่บางทีใช่อย่างเงี้ย นะ ก็ถือว่าเสี่ยงเอาเนาะแต่ละคนเสี่ยงภัยกัน <laughs> เสี่ยง ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วจริงๆชีวิตคนเราเกิดมาไม่ปลอดภัยนะ ยังมีอุปสรรคอีกเยอะแยะ ความตายไม่ใช่ว่าตายเพราะป่วยตายบางทีก็ไปเพราะอุบัติเหตุบางทีก็ไปเพราะอะไรหลายๆอย่างอุบัติเหตุไม่ได้เป็น แต่เรื่องรถยนต์เรื่องอะไร เดินไปนั่นนี่นะเกิด อะไรตกใส่เลยทำอะไรมันจะเป็นอะไรมันจะไปรู้ได้ไง ยมว่าไหม นะว่าอย่าประมาทในความในวัยแล้วก็ อย่าประมาทในความ <coughs> ว่าเราไม่เป็นอะไรไอ้ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่อะไรอย่าไปประมาทนะ แต่ที่แน่คือระลึกถึงความตายบ่อยๆแล้วก็รักษาศีลระลึกถึงสิ่งที่เรา เคยทำดีทำอะไรไว้นะสิ่งที่ทำไม่ดีทำเลวทำอคติแล้วก็พยายาม ล้างพยายามละอย่าไปทำต่อนะ ไม่หลักเฉพาะก็ตรงนี้แหละตรงที่เราพัฒนาจิตวิญญาณ เราแต่ละวันละวันละวันเนี่ยนะ มาไปสัมผัสอะไรเห็นคนมาจากทางลาว คุยกันก็ถามแต่เขาก็ถามไม่ไกลหรอกเรื่องเนื้อสัตว์นั่นแหละ พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามฆ่าสัตว์นะไม่ห้ามกินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ย <coughs> พูดวนไปวนมานะเขาจะกินเนื้อสัตว์ให้ได้ <laughs> นะถามมากี่ครั้งแล้ว 6-7 ครั้งแล้วนะไหม คนมาจากเวียงจันทน์นะคนลาว มันอะไรมัน คาตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นแหละมันไปติดตรงไหนติดล็อกตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะ ล็อกคือล็อกอะไรล็อกไปยึดเนี่ยนะล็อกยึดนะล็อกยึด ให้จะได้กินเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยมันก็อยู่ตรงนั้นแหละมันก็ไปไม่ไกลแล้วมันก็ไม่ทะลวงทะลุไป ตัดรอบไม่ได้นะ เหมือนกันถ้าเราดิ่งเราเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดิ่งอยู่ตรงนั้นแหละแล้วไม่ไปไม่ไกลหรอก คือเชื่อคำฟังคำสอนคำอะไรเนี่ยก็มาวิเคราะห์วิจัยแล้วก็มาแยกแยะมี มันก็มีถูกก็มีผิดแล้วมี ธรรมะสอง มีใช่หรือไม่ใช่ สุดท้ายก็มีสุขก็มีทุกข์นั่นแหละโลกุตระนะถ้าดีกับชั่วมันก็ เป็นโลกีนะ โอ้นี่ดีอันนี้ไม่ดี แต่ไม่แต่ดีนะมันก็เป็นกุศลมันก็นั่นอยู่แต่มันก็ไม่เที่ยงนะ มันก็ต้องทำบ่อยๆทำกุศลก็ทำบ่อยๆบ่อยๆ แต่ถ้า ไม่ดีแล้วก็เลี่ยงอยู่แล้วนะแต่ถ้าดีแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ต้องวางดีเหมือนกันนั่นแหละ ทำอะไรที่ดีๆไปช่วยเหลือเขาไปอะไรเขาเนี่ยก็ เสียสละอะไรเนี่ยอย่าไปยึดติดว่าโอ้เราทำดีแล้วก็ของเราอะไรเราไปยึดไปอย่างอีกมันก็ติดมันก็ไม่ใช่อีกแล้วมันก็ต้องปล่อยวางให้หมดมันถึงจะ วางได้นะ แต่ทำปล่อยไม่ได้มันก็คาอยู่นั่นแหละ แต่กุศลเนี่ยทำดีเนี่ยมัน ถ้าเราไม่คิดเป็น ของเราทำให้ไปเนี่ย อันนี้เป็นเสบียงนะมันเป็นใน เชื้อที่ดีต่อไปภพภูมิเรานะ แต่มันก็ไม่เที่ยงนะเนี่ย ถ้ายึดมันก็ไม่เที่ยงถ้ายึดมันก็เป็นตัวเป็นตนก็อีกแล้วมัน ก็ไม่สุดนะมันก็ไม่สุดมันก็ไม่ถูกต้องมันต้องทำไงไม่ติดไม่ยึดนั่นแหละ ไม่ติดไม่ยึดก็เป็นศูนย์มันก็ว่างนะจิตนะ สุขกับทุกข์เนี่ยมันจะว่า สูงสุด พอครูก็ว่าสุขจริงๆมันไม่มีนะ ถ้ายังมีสุขอยู่ทุกข์มันก็มีมันก็คู่กันอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ติดดีติดสุขอย่างเงี้ย ภาษานี่มันสุดเลยนะโยม <laughs> ภาษาเนี่ยทำได้แล้วมันสุดเลยนะมัน ปัจจุบันมันไปเป็นอรหันต์ไปหมดแล้วเนี่ยนะ อรหันต์ชั่วคราวอรหันต์3 นาทีอรหันต์2 นาทีว่าไปอรหันต์วันวันหนึ่งว่าไป อยากได้ไหมอย่างเงี้ยอยากเป็นกันไหมนะ โยมต่อยอยากเป็นไหม อรหันต์วันหนึ่งอยากเป็นไหม แล้วเราก็ฝึกกันเราฝึกวางใจฝึกยังไงจะ ใจสบายสบายแหละเนาะ มาไปที่มาไว้เนี่ยก็ไม่อะไรหรอกไปขอนแก่นอยู่2 คืนแล้วก็ไปเรไร คืนนึงก็เห็นเขาเตรียมข้าวเตรียมของอะไรเขาจะไป ส่งทางบรรลาดเนี่ยนะ เตรียมของเราอยู่นั่นพอดีเขาก็เลยไปส่งมาไป หลังบันหลังมาเขาก็มากลับเตรียมของแล้วเขาก็ไป บรรลาด มาไปที่นู่นก็ ไปที่หนองก็ไปนอนคืนเดียวเหมือนกัน ญาติโยมเขาก็มาทาง บ้านอะไร อำเภออุบล อำเภอพิบูลรัตน์ แล้วก็มี คน อยู่ที่นั่นมันก็รวมๆแล้วก็มันก็หลายคนอยู่นะ ทางหนองบัวลำพูก็มาพอดี มาเขาก็มาไม่ค้างหรือว่าพวกนั้น พอดีก็มีวันหลังว่าจะมีโยมข้าเสียมจะมาอีกมาก็เลย ว่าไม่อยู่แล้วมันพอกระเทินเนี่ยแล้วก็ <laughs> มันไม่พร้อมอะไรก็เดี๋ยววันที่1เขาก็เตรียมเขาก็จะไปอนนุนอีกนะไป ที่ไหนที่เดิมนะที่กรุงเทพมันเนาะ พอไปส่งเสบียงแล้วเขารีบกลับมาแล้วก็จะรีบไปนั่นอีกนะเนี่ยมันไม่พร้อมอย่างกันแล้วไม่อยู่หลายคืนแล้ว รีบกลับดีกว่านะ เราอยู่นั่นเขาก็จะนั่นอีกแล้วมันก็ มากันเลยแล้วก็ผู้บุญก็มา <laughs> ออกมาเลย หมดน้องก็มาส่งขึ้นรถไฟ <coughs> มันก็ <coughs> ดีเงินเดินทางไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่มันเดิน นั่งรถ ช่วงระยะไม่ไกลนะแต่ถ้านั่งรถไฟไกลๆอย่างนั่งรถไฟมันก็มีปัญหาแล้วมันลุกขึ้นเดินยืนไปนั่นไปนี่ได้เดิน มันไม่รู้ความรู้สึกมันต่างกันนะถ้านั่งรถยนต์เนี่ยมันจะเมื่อยมันไม่ค่อยกระดุกกระดิกอะไรมันนั่งมันนิ่ง แต่นั่งรถไฟแล้วมัน เหมือนกับนั่ง มันนั่งเนี่ยลมมันก็ถ่ายเทมันก็เลยตลอดอากาศถ่ายเทไม่มีแอร์ไม่มีอะไรนะ เวลาอยากจะฉี่อะไรก็เดินเข้าห้องน้ำได้อย่างเงี้ยคนก็ไม่เยอะด้วยตอนนี้หน้านี้คนโล่งเหลงเนี่ยนับคนได้ นะมันก็เดินทางมันก็ง่ายมันก็ไม่มีปัญหานะ ดูแล้วก็แต่ละที่ละทางเขาก็ นั่นดีอยู่นะมันก็ดูลงตัวดีอยู่ ใจเขาก็นั่นอยู่แต่ฟังข่าวฟังอะไรก็ ฟังข่าวเขาก็ เห็นว่าเขาประกาศหยุดยิงแล้วก็มันคงจะเบาบางลงละมั้งตอนนี้มันก็ เห็นทางกองทัพธรรมเขาก็ประกาศงดรับ บริจาคแล้วนะ มันพอแล้วก็มันลดจำนวนลง แต่ละที่แต่ละที่นะทหารเขาก็ลดจำนวนลงใช่ไหมหอก ส่งข้าวกล่องข้าวไอ้เนี่ย ทีละเท่าไหร่หลายหมื่นชุดนะแต่ละวันละวัน รวมทั้งศีรษะด้วย เห็นวันหนึ่งเห็นในดูในรูปดูเลยเห็น <laughs> สมณะตื่นได้5 ทุ่มนะไป นึ่งข้าวไปหุงข้าวไป ห่ออาหารแข่งกับญาติโยม แสดงว่าคนจะเมื่อยมากไปเปลี่ยนญาติโยมมากดูท่าเนี่ย นักบวชก็ไป <coughs> มาช่วยแล้วมันทำได้เนี่ยไม่ผิดวินัยเนาะ ใช่ไหม ส่งเสริมให้คนช่วย คนที่เขามาอยู่ อพยพที่เขานั้นมันก็ไปช่วยเขานะ แต่คงยังไม่ทำตลอดไปหรอกก็แค่ช่วงเป็นกิจเป็นอะไรช่วงระยะสั้นๆนี่แหละเสร็จแล้ว ก็ตามปกติแล้วจะมีอะไร นะ อย่างบอกครูว่ามันเป็นนักบวชเนี่ยมันเป็น ผู้รับใช้ทำเพื่อผู้อื่น ทำเพื่อผู้อื่นเนี่ยก็มาอย่างที่ว่าแล้ว ฝึกเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนรับใช้อย่างเงี้ย คนรับใช้มีอะไรโยมรับใช้ก็เป็นก็ถ้าพูดในมันนั่นดีก็คือ มันขี้ข้านั่นแหละ นะพวกเราก็ปฏิบัติธรรมก็ ฝึกเป็นขี้ข้าให้เต็มที่ให้ได้นะ <laughs> ถ้ามีอัตตามนะอยู่ขี้ข้าไม่ได้นะโยมนะ พอมันจะขึ้นเนี่ยฟองว่าฆ่าคนหนึ่งแล้วอันนี้ก็ ผิดใจนะบ้า <laughs> เฮ้ยขึ้นมาแล้วเฮ้ยแล้วก็ติดแล้วเขาเนี่ยมันก็ไม่ไปหน้ามาหลังแล้วเขาเนี่ย คาอยู่นั่นแล้ว มันไม่ใช่อนาคามีนะมันเป็นในอัตตามนะมันคาจิตวิญญาณมันไม่หลุดให้นะ มันก็ติด <coughs> ติดจะเรื่องมาติดพวกนี้มันติดข้ามชาติเลยนะไม่ใช่ติดแค่เป็น เฉพาะปี2 ปีอะไรไม่นั่นนะมันติดยึดพวกสายยึดเนี่ยติดทางชาติติดข้ามชาติไปชาติต่อไปก็ติดอีกนะ เพราะอารมณ์จิตวิญญาณมันไม่มีตัวตนแน่ มันอยู่ในมโนเนี่ยนะ เราสะสมอะไรมันก็ได้อย่างนั้นนะเราสะสม แต่ลงสมเชื่อดีเชื่อกุศลเชื่อ ชอบให้ชอบเสียสละชอบทำบุญให้แล้วไม่คิดหวังผลกลับมาทำแล้วให้ทำให้ทำให้ไปนะ จิตอย่างนี้มีแต่คิดจะช่วยคนจิตออกนอกตัวนอกตนนะไม่จิตอยู่กับตัวเองเนี่ย จิตดีไงว่ามันไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยจิตอย่างเงี้ยมันจิตพระจิตผู้ประเสริฐจิตผู้มีจิตใจสูงจิต เทวดา เทวดาเทวดาแท้นะไม่ใช่เทวดาเกณนะไม่ใช่เทวดาเกณเทวดาจริงนะ ฝึกทำจิตได้อย่างเงี้ย นะ แต่เรามาอยู่ก็เกิดมาอยู่ในโลก คนปุถุชนเนี่ยเราก็ปุถุชนมาก่อนแล้วก็ พยายามมาสำรอกพยายามมาเรียนรู้ให้มันชัดแล้วก็พยายามเอา ไอ้อาสวะเอาสิ่งที่มัน <coughs> ไม่ดีในจิตวิญญาณเราเนี่ยออกให้มันสะอาดเนี่ยมีอะไรเพราะจิตวิญญาณคนมัน ไม่ได้สะอาดมาแต่ต้นไหมว่าจิตบริสุทธิ์มันกิเลสไม่ทันออกเฉยเด็กน้อยที่ว่าเด็กจิตบริสุทธิ์นะ แต่พอ <coughs> ยังไม่ทันอะไรเลยมันก็ยึดมันก็แสดงให้เห็นแล้วเด็กน้อยตัวนั้นมันก็ยึดเอาแต่ใจอะไรมันก็เป็นมาแต่เกิดนะใช่ไหม พอมันจำความได้มันก็นั่นแล้วคราวนี้ พอโตขึ้นมาเนี่ย ฮอร์โมนอะไรมันขึ้นมันก็เป็น ธรรมชาติของคนนะ คราวนี้ เรามาปฏิบัติธรรมเราก็เรียนรู้เราก็รู้ว่ากิเลสรู้ว่าตัวติดตัวยึดมันเป็นยังไงมันทำให้เราเจริญแล้วเราตกต่ำแล้วก็เนี่ยทำตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ เอาง่ายๆอย่าไปคิดยากนะโยม <laughs> คิดยากคิดนั่นคิดนี่มันจะวนนะวนนะมันก็ไม่รู้ตัวเองนะ สำคัญไม่รู้ตัวเองแล้วถ้ารู้ตัวเองอยู่ตลอดมันก็ค่อยช่วยอยู่ สำคัญเนี่ยไม่รู้เหมาะรู้ควร อะไรอะไรก็ไม่เท่ากันนะจะไปตีเสมอคนที่เขาทำได้คนที่เขา แล้วก็ไปเหยียดหยามคนที่เขาทำไม่ได้คนที่เขาต่ำกว่าเรา <coughs> อย่างเงี้ย เนี่ยไปๆมันก็จะสับสนเราตัวเองก็อยู่ฐานะไหนเราก็ไม่รู้ตัวเอง จริงๆแล้วตัวของเราเองเนี่ยเราต้องชัดเจนว่าเรามีอะไรเรา บกพร่องอะไรหรือเรา ทำอะไรได้อะไรมันทำได้ก็ให้รู้ทำไม่ได้ก็ให้รู้นะรู้ให้ชัดในตัวเองนะ แล้วไงก็พยายามจะอ่อนน้อมถ่อมตนยังไงจะยอมได้อะไรได้ ก็จัดการกับตัวเองทั้งนั้นแหละไม่มีจัดการกับคนอื่นหรอก คนก็แสดงออกมาแล้วก็จะรู้ถ้าเราภูมิสูงเราก็รู้พฤติกรรมของใครก็เพื่อนกันยังไงเราก็รู้ภูมิของเขาหมดนั่นแหละ อันจะว่าเราเป็นไหมรู้ไหม แต่เราภูมิสูงแล้วนึงจะรู้ เราได้ขนาดไหนเราก็ได้รู้คนเหมือนเรานั่นแหละ ยังเขาจะว่าพระโสดาบันก็เสมอกันพระสกิทาคามีก็รู้เสมอกันอย่างนี้มันต้องรู้ได้ตัวเองทำได้ถึงจะรู้นะ ภาษามันมีหมดแหละแต่ถ้าเราทานไม่ถึงแล้ว ก็รู้หลักการตรรกะเลยก็รู้แต่จริงเราถึงไหนหรอเราจะไปวัดตัวเองได้ยังไงถ้าเราไม่ปฏิบัติไม่ เป็นคน <coughs> ยอมเป็นคน ฝึกเป็นคนชั้นต่ำให้ได้เป็นคนรับใช้เป็นคนที่เสียสละเป็นคนให้อย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ของง่ายแล้วพูดภาษามันง่ายอยู่หรอกแต่ไปทำจริงๆแล้วก็ เล่นหมู่เล่นพวก เล่นวางแผนเล่นอะไรก็ชักชิงลูกชิงลูกอะไรเหมือนกับนักการเมืองเหมือนกับอะไรนะเล่นพวกเล่นพ้องอะไรนะไอ้คนที่ไม่มีหมู่มีพวกมันก็ ไอ้พวกจริตเหมือนกันมันก็ไปด้วยกันมันก็ขัดแย้งมันก็หาวิธีจะตะล่อมหาวิธีจัดการไว้ในเขี่ยวไปอย่ามายุ่งเกี่ยวอย่ามานั่นภายในไม่ว่าแต่ระบบไหนมีทุกระบบนะแม้แต่พวกเราก็เป็นเหมือนกัน อันเนี้ยต้องระวังต้องนั่นดีๆเราเป็นอย่างที่บอกหรือเปล่าอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันน่ากลัวนะโยมนะ ไม่น่ากลัวนะน่ากลัวก็ตัวเองแหละตัวเองไม่ไปไหนเราตัวเองก็อยู่แค่วนอยู่ตรงนั้นแหละ บอกตัวเองสูงเนอะพูดอะไรได้ฉลาดหมดนั่นแหละ แต่จริง ก็ยังไปไม่ได้ไกลอย่างเงี้ย เราจะว่าดีหรือเราว่าดีหรือไม่ดีแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยถ้าเราเป็นแบบเนี้ย มันก็ยังไม่สูงเท่าไหร่มันก็ยังต่ำเลย ยังกีดกันนั้นนี่นี่กันนี่โอ้โหไปกีดกันเขาทำไมก็ ชีวิตเกิดมาเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็นั่นตัวเองก็ไม่ได้ว่าตัวเองดีนะตัวเองก็สุขภาพก็แย่อยู่แล้วยังไงเอ้ย สวยซ้ำสองไปเลย <laughs> ฮะ มันก็สวยดิจะโชคดีได้ยังไงตัวเองไม่แก้ไขตัวเอง ยังว่าไหม ยิ่งคนพูดเก่งพูดดีแล้วพูดให้คนเชื่อคนอะไรนี่แหละไอ้ตัวที่ตัวเองจะ <laughs> ตัวเองไม่เจริญนั่นแหละแต่พูดจริงถ้ามีกิเลสด้วยนะ ถ้าไม่มีกิเลสกันแล้วไปถ้ามีกิเลสอยู่ก็ไม่เจริญหรอก พูดอะไรมาก็พูดหลักการพูดตามความเป็นจริงพูดตามเนื้อผ้าไม่ใช่พูด กระทบกระแทกใครคนหนึ่งคนใด ชีวิตเกิดมากัน พยายามพัฒนาตัวเองนั่นแหละให้มันสูงขึ้นให้มันดีขึ้น เราไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะมันภพภูมิต่อไปเราอนาคตข้างหน้า ตายไปแล้วแล้วก็ไปภพภูมิใหม่แล้วก็จะไปเจอใหม่อีกนะทำไมทิ้งตอนนี้มัน ก็ตาม หลังเขาอย่างเก่าชาติต่อไปนะใช่ไหม แต่ชาตินี้จะไม่ขวนขวายไม่อะไรมันก็ทำไงได้มันก็เสียเวลามันเสียเวลาเป็นชาติเนี่ย แต่เสียเวลารู้ทันเสียเวลาแค่ปี2 ปี3 ปีไม่มีปัญหา สำคัญมันจะฝังเลยมันจะข้ามชาติไปแล้วก็ คุณก็ไม่แข็งแรงคุณยังอ่อนแอคุณก็ยังก็อ่อนแออย่างเก่าเพราะตัวเองไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองอะใช่ไหม ออกกำลังกายคือคนป่วยเนี่ยป่วยจิตนะคนที่ป่วยมากๆเนี่ยส่วนมากไม่ดีหรอก <coughs> ไม่ดีอะไรไม่ดีเพราะจิตวิญญาณไม่ดีจิตวิญญาณไม่เจริญ จิตวิญญาณเจริญไม่ค่อยเจ็บค่อยป่วยเท่าไหร่แล้วตาม หลักการตามอะไรดีๆนะจะไป มันก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะมันทำอะไรได้คือไม่ออซ้อไม่ เข้าข้างตัวเองนะ มันก็ยังว่านะมันก็ การประมาณกันอะไรเนี่ยทีก็คนก็พบอยู่ในภพดิ่งก็ คิดแต่ได้แค่นี้มันก็ยามตามภูมินะภูมิคนได้แค่นี้ก็คิดได้แค่นี้คนผมต่อไปก็พูดแบบมองกว้างไกลมันก็มองไม่กว้างเอง มันอยู่ที่การสะสมนะ ทำไมไปคุกคีกับใครเนี่ยมันจะไปรู้เรื่องคนอื่นได้ยังไงก็อยู่แต่ในภพเจ้าของอยู่ในภพเจ้าของอะ อย่าอะไรมันก็วนอยู่ที่เดิมมันแหละ จะว่าไหมเพราะไม่ไปศึกษาโลกกว้างอะ โลกกว้างอย่างที่ก็อยู่ในแค่กลุ่มแคบๆก็มีเหมือนกันนะโลกกว้างโลกกว้างในโลกโลกกว้างโลกแคบนะ เราก็นี่แหละไงก็มาพัฒนาแต่ละคนละคนก็มาปฏิบัติธรรมมาเป็น ลูกพ่อเดียวกันแล้วก็อย่าให้มัน <coughs> มีขั้นมีตอนอย่าให้มันมีชนชั้นมีอะไรเท่านั้นแหละมีอื่นไกลหรอกนะ เกิดมาเดี๋ยวก็ตายจากกันแล้ว ไม่จะไป ถือไปยึดไปอะไรมากนักหนา ไปกีดกันไปขวางนั่นอันนี้ คนนั้นทำไม่ดีคนนี้ทำดีนะ <laughs> ใครก็จะปรารถนาใครก็อยากทำไม่ดีก็อยากทำดีกันทุกคนนะใช่ไหม บางทีก็ผิดพลาดบกพร่องก็ต้อง เห็นอกเห็นใจกันเนี่ยต้องเอื้อยอมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแล้ว พยายามให้อภัยกันให้ได้นะแต่นั้นอยู่ไม่ได้มันก็ เราเองก็ อย่างที่ว่านั่นแหละมันก็อยู่เท่าเดิมมันนะ <coughs> นะ เดี๋ยวงาน <coughs> พวกเราเนี่ยมันก็มีไปเรื่อยๆนะงาน หมู่กลุ่มงานบ้านงานเมืองงานเนี่ย เสร็จแล้วก็ส่วนมากงานสำคัญคืองานกับตัวเองงานมา ทำงานนาตัวเองทำของตัวเองทำ ชำระกิเลสตัวเองงานนาสำคัญนะ แล้วก็ทำทั้งประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ในหมู่กลุ่มทำของตัวเองด้วยทำหมู่กลุ่มด้วย ก็ต้องสองอย่างนะ <coughs> ไปมาเนี่ยก็เดือนวันนี้ก็ เดือนสิงหานะแล้วก็ กันยาตุลาตามมา ไปมาแล้วก็ออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาแล้วก็ไปนั่นไปนี่ นะเราก็อยู่กับเวลาปัจจุบันไปเรื่อยๆมันก็ไปเข้ามาเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย เราก็อยู่ก็ตามเวลาไปนะก็ แก่ห้ามแล้วก็แก่แล้วก็เฒ่าแล้วก็ ป่วยเลยทำไมนั่นป่วยก็ <laughs> ประสาทอะไรมันไม่เที่ยงนะบางทีความจำอะไรมันก็เลือนมันก็ลืมอะไรมันไม่เที่ยงทุกอย่างนะโยม แต่ถ้ามันจำได้เลยนะตอนนี้ก็รีบขวนขวายเท่านั้นแหละนะ หมดเมื่อไรก็ตอนนั้นแหละเนาะ เอาก็ขอให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะที่มาปฏิบัติธรรมที่จะมาพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองให้มันเป็นคนใหม่เป็นคน ประเสริฐคนสูงคนมนุษย์โลกุตระ ให้เป็นลูก โพธิสัตว์จริงๆเป็นเชื้อเป็นเผ่าพันธุ์ของพุทธเจ้า แล้ว เราแต่ละคนละคนเราจะไปด้วยกันเจริญไปด้วยกันนะก็ขอ สวัสดีกับพวกเราทุกผู้ทุกคนนะเจริญธรรม